ช่วงนี้ผมติดเกมนี้จะจัดเลยล่ะครับ และส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ย ผมก็จะเล่นกับคนในทีม แต่ตอนนี้คนในทีมผมก็ยังไม่มา ผมก็เลยว่าจะกดโซโล่รอไปก่อน ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า ไปลุยกันเลย
Looks like end of line for you. There's no escape for you.
ไม่รู้ว่าเหลือกันอีกกี่ตี้ พอตอนที่ผมยิงคนอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปค่อยๆเช็คดู
Still thinking to run? You're getting sliced! You.
Raid นี้นี่อิ่มจัดๆเลยแหละครับ และก็โชคดีของผมด้วยที่ไม่เจอพวกพี่แกเขาก่อน ไม่งั้นเนี่ยผมคงไม่น่ารอดแน่ เพราะกระสุนที่ผมเอามาเนี่ยเป็นแค่กระสุนทองคลาส4เอง ถ้ารูดกัน1-1ยังไง ผมก็ไม่น่าจะไหว ขนาดเมื่อกี้ผมรูดหลังเขายังรูดพักโตเลย หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนไปลง solo map อื่นบ้างครับ เบื่อแล้วแบบนี้
Alto! Don't move! Granada!
Can't even take a couple of hits.
¿Cómo te atreves?
เหมือนพวกพี่แกเขายังไม่ได้ฟาร์มอะไรกันมา จากนั้นพี่เนตี้ผมก็ชวนมาเล่นด้วย ผมก็ไปลงกับพี่เนตี้สักหน่อย
ตายคนตายคน ล้มล้มนะให้ล้ม
โอเคโอเค
ตายคน
ไม่เห็นใครวะเฮีย เข้านะ
เข้าละ
เออห้องนั้นแหละ ได้ยินเสียงมันเนี่ยไอหูฟังมันไม่มีหูฟังตัวพี่อะ
ตรงนี้ สองคน ตายคน อีกคนนึงอีกคน
ตายตายคนตายคนตาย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 หมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เอาโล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 
ตาย เฮ้ยกระสุนหมดอ้าวกระสุนหมดจริงเลยอุ้ยเฮ้ย
ตาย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 
เอ๊ะ ยิงนัดเดียวเท่านั้นแหละหมด มัวแต่ฮิวครับกระสุนไม่ได้ reload เลยแม้แต่นัดเดียว ดีนะที่มีพี่เนตี้มาด้วยไม่งั้นผมคงตายไปแล้ว ผมชวนพี่เนตี้ไปลงด่าน Armory มั้งครับเพราะผมกะว่าจะเอาเกาะ6ที่ผมยิงได้มาตอนลงโซโล่ไปลองเล่นดูว่ามันจะถึกขนาดไหน
ระวังนะระวังนะมันอยู่ห้องขวาพี่
ตายหนึ่ง ตายสอง
มีคน
ตายสาม
เคสวย มีคนใส่มีคนสุนทองด้วยมั้ง ตายปะ
ตายปะ น่าจะตาย
เดี๋ยวพี่ดูให้พี่นะเองเข้าไปยิงพี่เช็คให้
ผมไม่เจ็บผมไม่เจ็บ
โอเคงั้นพี่ปิดละ
แค่เลือดลดนิดหน่อย
ถึกจริงๆเลยล่ะครับก่อนนี้ผมก็เลยกะว่าจะวิ่งไล่เคลียร์เลย
อยู่ตรงกลาง
เฮ้ย
ตาย
ตายปะตายปะเออ
อุ้ยอุ้ยพี่หลัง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 เจ็บ ในห้องในห้องผมล้มผมล้ม
เฮ้ยระเบิดระเบิด
หน้าตัวท้าย
ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ พอใส่เกราะ6หมวก6แล้วเนี่ย วิ่งไถตลอดเลย เมื่อกี้ถ้าผมหลบไปฮิวสักหน่อยนึงนี่น่าจะรอดอยู่ และมีหนำซ้ำยังเดินติดกันเองอีกต่างหาก ไม่เป็นไรครับ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยแก้ตัวกันใหม่สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ กดไลค์เลย เดี๋ยวเจอกัน